สาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้อยู่ใกล้ใจ คือใจห่วงอาวรณ์หา ขอให้เห็นขวัญตาให้อยู่ในหัวใจเท้า ตกถึงข่าวชีวาบุญย่านสูญเสียผู้เอื้อ อยากเห็นหน้าผู้สาว พาหลวงชายสิบอกเขา ว่าใจอายนั้นหักเธอ โอ้ย นี่น้อง สาธุเด้อองค์พระมหาธาตุเจ้า ให้น้ำมองแลลำในเด้อ คนที่หลวงขึ้นน้ำ สงสารนางได้ห่างบ้าน ให้น้ำพอพบเห็นในเด้อ สาธุ ขอให้คำอธิษฐานของลูกเป็นจริงด้วยเถิด
ล่ะ อย่าคิดหลายแม่ป้าเป็นห่วง ข้าจะเป็นคู่กันแล้วบ่แคล้วกันดอก
ครับแม่ป้า
ไปไป อุ้ยยังหอนยังเอานี่ยังไงก็ฝนตกฟ้าเมียบ้านเปียกมันจะเปียก
นี่แหละครับแม่ป้า
ไปไปไป
คุณหนู
คือจังฝนที่ตกนี่แหละครับ
จ้าแม่ป้า
หิวเข่าวบ่
หิวอยู่จ้าแม่ป้า
ว่าเฮาสองคนน่ะเมื่อบ้านต่อครับแม่ป้า
บ่ เกิดมาทางหน้าเขามีของขายแม่ป้าสิซื้อสู่กิน
ไอ้ล่ะ
อิงฟ้า
ผาหลวง
อิงฟ้า
ผาหลวง
อ้าวพอจ้า
แม่ป้าละคิดน้ำหมูโตอำล้ำอำลำอยู่ละสิน้ำกันมากบ่
บอกกันแล้ว
ตา
อ้าว
จุง
มาจุงเลย
กูคิดว่า
มากูยังมามอนี่
ผาหลวง อิงฟ้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่าอิงฟ้าจะได้มาพ้อหน้าผาหลวงอีก
ผาหลวงกับบ่คือบ่ฝัน ว่าสิได้มาพ้อหน้าอิงฟ้าอีก อิงฟ้า ผาหลวงฮักอิงฟ้าหลายได้ยินบ่
อิงฟ้าก็ฮักผาหลวงคือกัน ต่อจากนี้ไปอิงฟ้าสิบ่หนีจากผาหลวงไปไสอีก
ผาหลวงก็สิบ่หนีจากอิงฟ้าไปไสอีก เฮาสองคนน่ะ ไปอธิษฐานต่อองค์พระธาตุนำกัน ว่าเฮาน่ะ สิฮักกันตลอดไป
มาทาไปอธิษฐาน นี่ละตับเอ้ย
ยัง
เป็นคู่กันแล้วมันบ่แค้วกันอีหลี
เออ
ขัดสันพระเสดวาติเนาะ
ไปไหน
อิโตเมโตปรโมโรโต
แปลว่าหยัง
แตงโม2 โล 100
ไม่เกี่ยวกันเลย
สาธุ สาธุ สาธุ
องค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
ข้าพเจ้าผาหลวง
ข้าพเจ้าอิงฟ้า ขอ
อธิษฐานว่า ผาหลวง สิฮักอิงฟ้าตลอดไป
อิงฟ้าสิฮักผาหลวงตลอดไป ขอให้เราทั้งสองคนได้มานมัสการองค์พระธาตุพร้อมกันทุกปีด้วยเถิด
สาธุ
ขอให้ความหวังของแม่ของอิงฟ้าเป็นจริงด้วยเถิด
ผาหลวง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเป็นตาซักซีแท้
ศักดิ์สิทธิ์ว่า
กูอธิษฐานก่อน
ถามมาดู
สาธุสาธุสาธุเด้อองค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
สาธุ
เมื่อนี้นอนหลับตาตื่นขึ้นเป็นกุมภาวะปีเลยเดี๋ยวบอสาธุ
งาน พวกเราคือเป็นดอเรมอนเนาะ
มันมีประตูไปไหนก็ได้หรอ มาไก่เกิดแบบนี้ สาธุองค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
สาธุ
มื่ออื่นเศร้านี่เงินค่าตัวออกเลยเด้อสาธุ เอาพ่อได้เติมน้ำมัน
ไปอยู่แล้ว
เอ้อ
ไปแล้ว
ผู้ใด
ทาละครแล้ว
ออกรถออกมาได้
นี่
เออเขาไปเยี่ยวรักไปหาที่แต่สีลม
พาไปรักไปเลย
อันน้องมึงซื้อยังก่อน
ผาหลวง
เออร้านมึงซื้อ
ลืมแท้ๆด้วยนะ
ผาหลวง
ร้านหวาง
ครับ
แม่ป้าดีใจได้ขึ้นมาพอกันแล้วจะหนีจากกันอีกเด้อล่ะ
ครับแม่ป้า
คุณหนู
จ้าแม่ป้า
ค่ะแม่ป้าอยู่กับพาหลวงเดี๋ยวลูกแม่ป้าสิไปหาซื้อเนี่ยมาสู่กินก่อน
จ้า
ไปไป
ไปจุ๋ม
เฮ้ยเหลือยังเราเหลือแต่เบียร์สั่งไป
อิงฟ้า ผาหลวงขอให้คำอธิษฐานของอิงฟ้าเป็นความจริง
อิงฟ้าก็ขอให้เป็นแบบนั้นละผาหลวง
มองเห็นฟ้ามืดครึม
จอดเจ็บจอดเจ็บมา
มันหันตื่นในดวงจิตสงสารเด็กชีวิต เกิดมา สร้างจนหาย ลูกไอ้ข้าทุก แม่งไอ้
เฮ้ เด็กน้อยผู้นี้แม่ ผู้จักที่จำที่สูงที่นี่ตัว
บอกมันเด็ก
ผู้จักเด็กน้อยผู้จักผู้ใหญ่สิมาเสียมาเสืออีหยัง เราเป็นหมานี่เขาเป็นคนนี่
ใช่กูก็ถุย คนไม่ใช่หมา พูดกา
โอ้ยว่า ขย่าลูกข้อคักคักกันละมาครับเสียงเจ้า
ตอนไหนตอนไหน
เขาไม่ได้ฟังโดนเลยเนี่ย
มันก็เป็นแต่เรื่องนั่นเลย
จะเฝ้าเสียนะ กัน
มัน หังตือ ในดวงอี หมอแจ๊ค พ่อมันตายนี่
เราไม่ได้ตายเมื่อนี้เราไม่ได้ตายเมื่อนี้
เออ
เมื่อผมเราจะตาย
ตุ๋ย เอาอยู่มันแดกแล้ว
เอ๊ะนี่เราเดินทางมาถึงไหนกันเลยพ่อ
พระธาตุนครพนมแล้ว
คือพูดโอ้โห
โอ้ยสาธุเด้อองค์หลวงปู่พระธาตุเด้อลูกภาคมาสี่งวดแล้วงวดนี้ให้ได้สามตัวต้องตรงเด้อ
เอาเรื่องนี้นะพ่อถูกเลขทุกทีเลยนะ
70-80,000เขาเอาคืนหมดเลยใช่ไหม
เออใช่ เสียกลุย ถ้าเองจะตามหา คงไม่เจอเพราะว่าคนมันหลายเราต้องเรียกเอา
คนเยอะจริงๆเลย
ใช่ ฟ้า ฟ้าฟ้า เนี่ย
เกิดคนมีมารยาทนะเนี่ย
ก็เรียกอย่างนั้นดิ
นี่ครับนี่ผมเนี่ยสนอกเอื้อนเจ้านายนี่เดี๋ยวนี้เอื้อนให้เดียวกันนี่เลย
เอาใหม่เนาะ คุณอิงฟ้า คุณอิงฟ้าครับ คุณอิงฟ้าไว้เฮ้ยแม่คุณหมูจริงๆด้วยคุณเพชรแท้
ใช่
อิงฟ้าตัวจริงเลย
นี่แหละ
อิงฟ้า
อิงฟ้า อิงฟ้า
ผาหลวง อิงฟ้าบ่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้เลยได้ผาหลวง
อิงฟ้า อิงฟ้าจำเพชรแท้ไม่ได้ทีเพชรแท้นั่นอิงฟ้า
อิงฟ้าบ่รู้จักได้ผาหลวง
ว้ายเบส คนหนูเป็นดีไซเนอร์ไปแล้วเบส
อันเซนเนอร์ดีไซเนอร์นั่นมันทางตัดขา
นี่ คุณอิงฟ้าเขาก็บอกอยู่ ว่าบ่ฮู้จักคุณนะคุณต้องการอย่างอีก
หุบปากไปเลยมึง มันเป็นอะไรของมึง อิงฟ้า คือสิเลยฟ้าพ่อข้ามีนะพ่อให้อายเป็นแท้ น้ำตัวเองก็ไปแต่งงานกับไอ้เด้
อิงฟ้าบ่รู้เรื่องเลยผาหลวง
ก็จะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าอิงฟ้า คือแฟนของผม
ว้าย
บางนี่ว่าบ่รู้เรื่องว่ะ สงสัยไม่อยากมีเรื่องเว้ย ต้นต่อ เอาอิงฟ้าออกไปแล้วก็สู้สามที่ตัวน่ะลุกมาถือมัน ฟ้า ฟ้า
มาดีเยอะ ไอ้ไหน ยศยศมันไม่ดียศมันมาตีเขาโอ้ย
อ้าว
พี่ผมนวดดูพี่
ลูกพี่เขาบอก กลับมาเฉยๆห่างมึงกอดแน่นเฉย
2 เดือนแล้วนะพ่อ2 เดือนแล้ว
กอดก็พ่อเอาหนวดมาถูว่า
เวลาจะกอดเขามึงโกนหนวดนะแม่
โดนที่ได้รับเรื่องนี้เราไก่ก่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ด่าใคร
กูด่ามึงเบ้น
จัดการเลยพี่
อ้าว เดี๋ยว ไม่ต้องไปถูไม่มีหนวดคือเขาหรอก เอ๊
สอนก็ถือเอาไหมสอนเด็กหน่อยด้วย
พอจะเข้าข้างหลังเขาไม่เรียกว่าลูกผู้ชายตัวจริงเขาต้องเข้าข้างหน้าดูลีลา
บ้าอาจารย์นี่เบิ่งไว้เด้อ
ลีลา ดูลีลาพ่อมึงนี่ลีลาเขา
นี่ นี่ใส่นี่ละคือเราขวานขาวเสียแดงไม่เคลื่อนอยู่
เป็นพวกคนเดียวเฮีย
ไปลูกพี่พาน้ำตกกลับบ้านเดี๋ยวเขาจะไปหาห้อง
ต่อรออยู่นี่แหละ เอาน้องอยู่คนเดียวครับพี่น้องแม่ต้องไปเลยกันเด้อ โอ้ สาวแหล่มาเลย
ขอเสียงคนที่เป็นสาวแหล่
ได้ครับพี่
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บานา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากพักน้องฝากไว้แต่โปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังมาบอกความหาให้สดใส อยากแต่น้องคนนี้ มาเห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแม่นายทองจะไปขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันงานวันวิวาห์
เอ๊ะกับขาวนี่ดูว่าลำเห็นไหมกูได้กับรอย โอ้ยมานอนในหมอลำดูกันกันเนาะ แม่กันมาคู่กูไม่กินเลย จะมากลับหัวกลับได้ เอาสาวแหล่กันนี่ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วโอ้สาวแหล่บานา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานมาป่าสา มัคคี
สาวแหล่ทั้งนี้เลยดมยาดม
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเปล่งสีไอ้ายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความรักให้สดใส อย่างแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแม่อายพร้อมจะไปขอก็ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
ไปต่อกับน้องเก่งเทพวรรณทัศน์ครับพี่น้อง สาวจันทร์ตั้งโต